วันนี้เราจะมาซื้อของขวัญวันเกิดนะคะ เมื่อกี้เราไปทะเลมาแล้วก็เลยแวะมาถ่ายรูปตรงนี้นิดนึง สถานที่ที่เราซื้อกับข้าว จะขึ้นไปซื้อของขวัญบนนู้น ตรงนู้น ตรงนี้เราเคยลงไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรก็ลงใหม่ได้ เพราะเราก็ไม่ได้ซ้ำซากอะไร อันนั้นก็คือทำอพาร์ตเมนต์ให้เช่า โอเคนั่นเราจะขึ้นไปตรงนั้นไปซื้อ ของขวัญให้เขา เดี๋ยวเราก็จะซื้อกับข้าว วันนี้รถเมล์ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะ อันนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาซื้อกับข้าวตรงนี้ ตรงนี้ที่ซื้อกับข้าว เดี๋ยวเราก็ไปตรงนี้ นก เห็นนกมันเกาะต้นไม้ เห็นนกมันเกาะต้นไม้ อันนี้คือเขตชุมชนที่เราซื้อกับข้าว บ้านเราก็คือตลาดคนต่างชาติเยอะ พวกอพยพยูเครนเยอะ มาไหม อันนี้รถเมล์ เดี๋ยวเราจะข้ามมาลาย พอเขาเรายืนอยู่เขาต้องให้เราข้าม อันนั้นคือสะพานลอย สะพานลอย เห็นไหมเอ่ย สะพานลอย สะพานลอยระหว่างหมู่บ้าน ตรงนี้กับไปฝั่งโน้น เดี๋ยวเราเดิน ตรงนี้ห้ามเข้า ต้องไปอ้อมที่จอดรถ จะมีแว่นสายตา มีซื้อเหล้า เขียวๆซื้อเหล้า ที่นี่เขาจะซื้อเหล้าเป็นระเบียบเรียบร้อย เขาจะไม่มีวางขายตามตลาดเหมือนบ้านเรา เขาจะมีซื้ออยู่ที่เดียว แล้วถ้าเขาดูว่าใครหน้าอ่อนๆ เขาจะขอดูบัตรประชาชน เขาจะไม่ขายให้ ถ้าต่ำกว่า 18 เพราะที่นี่กฎระเบียบเขาจะเคร่งครัด ร้านดอกไม้นี่ก็รู้จักกัน แต่รุ่นพ่อรุ่นลูกนี่ก็ไม่ได้คบกัน อันนี้ร้านกาแฟ เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนนี้ไปหาซื้อของขวัญ อันนี้ก็คือที่ซื้อกับข้าว เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ เราขึ้นบันไดนี่ ถ้าเขายังไม่ปิดนะ คิดว่ายังไม่ปิด อันนี้กาแฟร้านชื่อดัง ชื่อดังตรงนี้ เราขึ้นบันไดเลื่อน นี่เราก็จะไปหาดู อ่ะไม่ใหญ่มาก ไม่ใหญ่มาก จะมีร้านทำเล็บ ร้านทำเล็บ ร้านหนังสือ ร้านซ่อม แล้วก็อันนี้ ร้านอาหารข้างในยังไม่เคยเข้า อันนี้ ร้าน เขาเรียกอะไรที่ บ้านเราที่ว่ามีสำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสืออะไรเนี่ย ดู ข้างบนนี่โดมสวยไหม ถ้าหน้าหนาวก็จะมีหิมะ ถ้าหน้าร้อนก็จะสวยแบบเนี้ย สวยไหมแบตเตอรี่ก็จะหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเจอกันที่บ้าน สวยไหม เดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านนะคะ เพราะว่าแบตเตอรี่เหลือน้อย เดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อ ของขวัญตรงนู้น อันนี้ร้านแว่นสายตาแพงค่ะ วันนั้นตัดไป 5,000 โครน เป็นเงินไทยก็ประมาณ 20,000 บาท นี่เราจะเข้าร้านนี้ เราจะเข้าร้านนี้ ร้านนี้มันแพง เราซื้อไม่ไหว แพงครึ่งต่อครึ่ง ร้านนี้ก็แพง เป็นร้านส่วนตัว อันนี้เป็นบริษัทใหญ่ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อ